ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเอง ขอแนะนำเพจเจ้น้ำการค้า รวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีโดนแบนไม่มีรีฟันแน่นอน นอกจากเกม eFootball แล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ สนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาบอก สอง เทคนิคยิงไกลยังไงให้มีโอกาสเป็นประตูมากที่สุดเมื่อเจอ Neuer นะครับ จังหวะแรกนะก็คือจังหวะเริ่มเกมเริ่มเขี่ยแล้วเราได้เป็นคนเขี่ยนี่นะ ก็ส่งบอลให้ตัวใกล้นะแล้วก็รีบส่งให้กองหน้านะครับ ก็ลากอนาล็อกหันไปที่ประตูนะ ลากค้างไว้นะ หลังจากตั้งเตะหันหน้าตรงนะครับ ก็กดปุ่มชูตยิงที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ บอลมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราทำตามที่ผมบอกนะ มาต่อที่จังหวะที่สองนะครับ ก็คือเกมสวนนะ เมื่ออีกฝั่งบุกมาเนี่ย Neuer ก็จะทำการยืนสูงมากเลยนะ จุดขาวๆนี่คือจุดที่เมื่อบอลถึงก็สามารถยิงได้เลยนะครับ นี่นะ ก็หลักการยิงก็เหมือนกับรอบเมื่อกี้นะ ก็คือเล็งอนาล็อกไปที่ประตูนะครับ แล้วก็ยิง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ใครที่ดูคลิปจบไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนหรืออยากรู้อะไรก็เม้นต์มาได้นะ หรือใครที่แบบไม่เข้าใจจริงๆ อยากรู้จริงๆก็ทักเฟซผมมาได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
Para jugar al fútbol. Tiene también un ambiente extraordinario.